สวัสดีครับ คือ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเป็นค่าคงที่ของปริซึมนะครับ แต่ละรุ่นนะครับก็จะมีค่าคงที่ที่แตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ช่างหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อาจจะยังไม่ทราบในเรื่องตรงนี้นะครับ ก็จะมีผลในเรื่องของการวัดระยะนะครับ อย่างตัวกล้องเนี่ยเราตั้งค่าคงที่ไว้0นะครับ แต่ว่าเรามาใช้ปริซึม-30เนี่ย ซึ่งระยะเรามีผลแน่นอน 3 เซนนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็จะมาแนะนำนะครับ ก็ปริซึมเนี่ยมันก็จะมีปริซึม0 -30 หรือจะเป็น-24อะไรเงี้ยก็แตกต่างกันไปนะครับ อย่างตัวรุ่นนี้นะครับของเซานะครับ ก็จะมี-30นะครับ ให้เราสังเกตดูที่มุมขวาบนนะครับของตัวปริซึมนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับ จะเป็นด้านศูนย์นะครับ ค่าคงที่ศูนย์นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราจะมาใช้ด้านศูนย์เนี่ย เราจะใช้กันแบบไหนเปลี่ยนแบบอะไรนะครับ ให้เรานะครับหมุนตัวดวงนะครับ หมุนออกได้เลยนะครับ มันจะมีเกลียวนะครับ อยู่นะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวดวงเนี่ยสลับนะครับ มาใช้ที่หน้าศูนย์นะครับ ด้านนี้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนที่ตัวกล้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับค่าคงที่ในตัวกล้องนะครับ ให้ได้เท่ากับตัวปริซึมนะครับ ผมจะยกตัวอย่างของกล้องยี่ห้อเซานะครับ อันดับแรกนะครับ ก็กดที่ปุ่มดาวนะครับ ทีนี้นะครับก็เลือกมาที่ F3 นะครับ จากนั้นนะครับก็กด F1 นะครับปริซึมนะครับ ตอนนี้กล้องนะครับก็เซตเป็นศูนย์อยู่นะครับ ถ้าผมยกตัวอย่างนะครับ ก็คือว่าถ้ากล้องเซตศูนย์อยู่แบบเนี้ยตัวปริซึมที่ใช้งานก็จะต้องเป็นศูนย์ด้วยครับ หรือ บางท่านอาจจะใช้เป็น-30นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนที่ตัวเครื่องได้ครับ ก็กดไปเลยนะครับ-30นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ Escape ออกครับ ทีนี้ให้สังเกตดูที่มุมซ้ายนะครับ ของกล้องยี่ห้อเซานะครับ จะโชว์อยู่มุมซ้ายบนเลยนะครับปริซึม-30นะครับ ตรงนี้ก็ช่วยเราได้เยอะเลยว่า กล้องมันจะบอกสถานะว่าตอนเนี้ย ปริซึมควรจะใช้กับกล้อง ค่าคงที่เท่าไหร่นะครับ